ที่ซ้ำไปแล้วนะรอบ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เอายัง
ก็รอจานก่อน
ตึ๊ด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  เชิญ
ได้ค่ะอาจารย์
จะให้มันนอนไง
ใช่ต้องนอนสวยฝ่าเออ
ให้มันนอนไงโอเค
ได้ได้อ่ะพร้อมนะคะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อม
เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะพวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากโครงการเพลินวิลเลจคลองนานะคะ มาประชาสัมพันธ์และบอกต่อค่ะ โครงการดีๆนะคะ ที่พร้อมแล้วนะคะ ให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของการวันที่ 27 28 สิงหาคมนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ไว้พบกันที่งานค่ะ เรียกได้ว่าเปิดตัวโครงการหมู่บ้านนะคะเพลินวิลเลจคลองนาของเรานะคะ เป็นในรูปแบบของทาวน์โฮม2ชั้นค่ะ มีให้เลือกถึง 2 แบบกันเลยทีเดียวแบบแรกเป็นแบบโมด้านะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ2 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมอยู่ที่ 139 ตารางเมตรนะคะ และแบบที่ 2 ค่ะแบบโนวานะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ขนาดย่อมเยานิดนึงนะคะ สามารถนะคะเข้าไปจับจองกันได้เลยแบบโนวานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และที่สำคัญนะคะโปรโมชั่นนะคะ ภายในวันจองค่ะ จองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าใช้เงินจองแค่ 5,000 บาทเท่านั้น พร้อมรับสิทธิประโยชน์ดีๆมากมายเลย อาทิเช่นค่ะ ฟรีค่ามิเตอร์น้ำฟรีค่ามิเตอร์ไฟ ฟรีค่าส่วนกลางถึง 2 ปี แล้วก็มีกล้องวงจรปิดแถมให้อีก 1 ตัวนะคะ และที่เด็ดไปกว่านั้นนั่นก็คือ Super Best Room ค่ะ เราติดตั้งแอร์ให้เลยค่ะ ฟรี 1 เครื่องทันทีค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์ดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ เรายังมีนี่เลยค่ะให้คุณได้ร่วมลุ้นของรางวัลมากมายเลยภายในวันงานเท่านั้น ย้ำว่าภายในวันงานเท่านั้นนะคะ ใครที่จองผ่านนะคะทำเรื่องผ่านจองปุ๊บนะคะ คุณสามารถลุ้นเป็นเจ้าของนะคะ ทองคำขนาด 50 สตางค์ทั้งหมด 2 รางวัลด้วยกัน และยังมีรางวัลอื่นๆอีกนะคะ อาทิเช่นทีวีนะคะ ตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ และรวมถึง gift voucher ด้วย ใครที่สนใจนะคะ อยากร่วมลุ้นรางวัลหรือว่าอยากจะได้ในส่วนของทาวน์โฮมนะคะที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่โซนคลองนาของเรานั่นเองค่ะ ถ้านึกภาพไม่ออกนะคะ อยู่ฝั่ง ประตูทางออกของห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์นั่นเองค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ห่างจากถนนใหญ่เพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจวันนี้เดี๋ยวดิฉันและทีมงานนะคะ จะขออนุญาตแจกเบอร์ชัวร์นะคะ แจกเบอร์ชัวร์เพื่อประชาสัมพันธ์และบอกต่อให้กับทุกท่านนะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ วันที่ 27 28 นี้เท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเปิดให้จองได้แล้ว ใครอยากจะมีทาวน์โฮมนะคะ เป็นแหล่งทำมาหากินก็ดี เป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าจะรวบยอดรวมทั้งสองอย่างในที่เดียวกันเลยก็ได้นะคะเรียกได้ว่าอาศัยด้วย แล้วก็เปิดร้านค้าร้านขายหน้าบ้านไปด้วยก็ยินดีเลยค่ะ หรือใครที่กำลังมองหานะคะ แหล่งลงทุนทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ ซื้อแล้วจองแล้วปล่อยเช่าต่ออย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยินดีเลยเช่นกันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เรียนเชิญด้วยนะคะ วันที่ 27 28 นี้ค่ะ รับเบอร์ชัวร์แล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ 0994790916 ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ